มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสาร ตามคำบอกเล่า ของท่านนักบุญลูกาบทที่ 23 ข้อที่ 35 ถึงข้อที่ 43 ความว่า เวลานั้น ประชาชนยืนดูอยู่ที่นั่น ส่วนบรรดาผู้นำเยาะเย้ยพระองค์ว่า เขาช่วยคนอื่นให้รอดพ้นได้ ก็ให้เขาช่วยตนเองสิถ้าเขาเป็นพระคริสต์ผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกสรร แม้แต่บรรดาทหารก็เยาะเย้ยพระองค์ด้วย เขานำเหล้าองุ่นเปรี้ยวเข้ามาถวาย พลางกล่าวว่า ถ้าท่านเป็นกษัตริย์ของชาวยิว ก็จงช่วยตนเองให้รอดพ้นสิ มีคำเขียนไว้เหนือพระองค์ว่า ผู้นี้ คือกษัตริย์ของชาวยิว ผู้ร้ายคนหนึ่ง ที่ถูกตรึงบนไม้กางเขน พูดดูหมิ่นพระองค์ว่า แกเป็นพระคริสต์ไม่ใช่หรือ จงช่วยตนเองและช่วยเราให้รอดพ้นด้วยสิ แต่อีกคนหนึ่ง ดุเขา กล่าวว่า แกไม่เกรงกลัวพระเจ้าหรือที่มารับโทษเดียวกัน สำหรับพวกเราก็ยุติธรรมแล้ว เพราะเรารับโทษสมกับการกระทำของเรา แต่ท่านผู้นี้มิได้ทำผิดเลย แล้วเขาทูลว่า ข้าแต่พระเยซู โปรดระลึกถึงข้าพเจ้าด้วยเมื่อพระองค์จะเสด็จสู่พระอาณาจักรของพระองค์ พระองค์ตรัสตอบเขาว่า เราบอกความจริงกับท่านว่า วันนี้ ท่านจะอยู่กับเราในสวรรค์ คุณผู้ฟังครับ บทพระวรสารวันนี้ฉายภาพไปที่ป้ายที่อยู่เหนือพระองค์ ป้ายที่เขียนมุ่งหมายเพื่อเยาะเย้ยเสียดสีกษัตริย์ที่ถูกถอดฉลองพระองค์ และ ประหารชีวิตต่อหน้าสาธารณชน ได้สูญเสียอาณาจักร พระองค์ไปชั่วนิรันดร์ แต่พระเยซูเจ้าวันนี้ พระเยซูเจ้าพระองค์ผู้เปลี่ยนปัญญาของโลก ให้กลับตาลปัตร นั่นก็หมายความว่าวันนี้พระองค์กำลังจะขึ้นครองอาณาจักรของพระองค์ การสิ้นพระชนม์และ การคืนชีพ จะรุกฆาตการปกครอง ของ ปีศาจ หรือของซาตาน และสถาปนา พระคริสต์เจ้า เหนือโลกนี้ ชั่วนิรันดร์ วันนี้หลายคนที่อ่านป้ายประกาศ หลายคนที่อ่านป้ายประกาศ อันน่าหดหู่นี้ มีน้อยคนครับที่เข้าใจ มีน้อยคนที่เข้าใจความหมายอันแท้จริง หากแต่ป้ายนั้นเป็นจริงอย่างสมบูรณ์ หากแต่ป้ายนั้นเป็นจริงอย่างสมบูรณ์ ผู้นี้ คือกษัตริย์ของชาวยิว วันนี้กิจการทั้งหมด ของพระองค์ไม่ได้สูญเปล่า เพราะ พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ของยิว และทรงเป็นกษัตริย์ของชนต่างชาติ และทรงเป็นกษัตริย์ของจักรวาล อีกครั้ง กับนักโทษที่ถูกประหาร ขณะที่ชายคนนี้ใกล้ตาย เขาหันมาหาพระเยซูเจ้า ขออภัยโทษบาป และพระองค์ก็ยอมรับเขา แกไม่เกรงกลัวพระเจ้าหรือที่มารับโทษเดียวกัน สำหรับพวกเราก็ยุติธรรมแล้วเพราะเรารับโทษสมกับการกระทำของเรา แต่ท่านผู้นี้มิได้ทำผิดเลย ข้าแต่พระเยซู โปรดระลึกถึงข้าพเจ้าด้วยเมื่อพระองค์จะเสด็จสู่พระอาณาจักร ของพระองค์ นี่คือเวลาใกล้ตายที่โจรคนนี้กลับใจมาหาพระเยซูเจ้าขออภัยโทษบาป และพระองค์ก็ยอมรับเขา คุณผู้ฟังครับนี่ชี้ให้เห็น นี่แสดงให้เห็นว่าการกระทำของเราไม่ได้ช่วยเราให้รอด หากแต่ความเชื่อที่เรามีในพระคริสต์เจ้าต่างหากที่ช่วยเรา หากแต่ความเชื่อในพระคริสต์เจ้าในพระองค์ต่างหากที่ช่วยเราได้ ไม่มีคำว่าสายเกินไปที่จะหันกลับมาหาพระองค์ แม้กำลังเจ็บปวด แม้กำลังทุกข์ทรมาน ประสบปัญหาภัยชีวิต พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงพระเมตตา และพระองค์ทรงเมตตา อาชญากรผู้นี้ที่ตัดสินใจเชื่อพระองค์ด้วย คุณผู้ฟังครับย้อนมองถึงเราหากเรากลับใจมาหาพระองค์เร็ว ชีวิตของเราก็มีประโยชน์ และสำเร็จผลตามจุดมุ่งหมายได้มากกว่า แต่ แม้แต่คนที่กลับใจในนาทีสุดท้ายของชีวิต ก็จะได้อยู่กับพระเจ้าในพระอาณาจักรของพระองค์ ชายคนนี้อาชญากรคนนี้ กำลังจะตาย มีความเชื่อมากกว่าความเชื่อของสาวก ของศิษย์ของพระองค์รวมกันอีก แม้บรรดาศิษย์ของพระองค์ วันนี้ ยืนยันว่ายังรักพระเยซูเจ้า เช่นเดียวกัน วันนี้เขาไม่เหลือความหวังว่าพระองค์จะตั้งอาณาจักรของพระองค์ และวันนี้พวกเขาส่วนใหญ่ หนีไปซ่อนตัว ดังที่ศิษย์ของพระองค์กล่าวไว้เมื่อ2 วันหลังจากนี้ว่า แต่พวกเราหวังไว้ว่าพระองค์คือผู้ที่จะมาไถ่ชนชาติอิสราเอล ตรงกันข้ามกับโจรผู้นี้ มองชายใกล้ตายที่อยู่ข้างตน แล้วทูลว่า ข้าแต่พระเยซู โปรดระลึกถึงข้าพเจ้าด้วยเมื่อพระองค์จะเสด็จสู่พระอาณาจักรของพระองค์ ทั้งที่ลักษณะภายนอกทุกอย่าง บ่งชี้ว่าอาณาจักรของพระองค์จบสิ้นลงแล้ว เพราะฉะนั้นความเชื่อของชายคนนี้ของโจรผู้นี้ น่าตื่นใจจริงนะ เพราะเขาคนเดียว มองผ่านความอัปยศอดสู ในปัจจุบัน สู่พระสิริรุ่งโรจน์ที่จะมาถึงในอนาคต ข้าแต่พระเยซู โปรดระลึกถึงข้าพเจ้าด้วย เมื่อพระองค์ จะเสด็จสู่พระอาณาจักรของพระองค์ ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้จากลาคุณผู้ฟังแล้ว ขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรและสถิตกับท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจ ประสงค์ เนืองทองลาไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ